สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้มาแกงหน่อไม้ไปจังหันนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่น้ำออจ้ออจ้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาแกงหน่อไม้ไปจังหัน คุณลูกโดดก็มีพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพุธทุกวันพุธนิ้งต้องเฮ็ดกับข้าว ไปจังหัน ประเพณีบ้านเฮา ไทยอีสานเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิแบ่งกัน หนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันเพิ่นก็สิ มีผู้ใดผู้ใดแน่เนาะจ้ะเนาะ ไปจังหันบ้านเฮา นิ่งก็ได้แกงหน่อไม้ไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องผลลูกโดด ใส่ผักขะแยงแซ่บๆหอมๆเด้อพี่น้องเด้อ หม้อบักใหญ่หม้อบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องมาตักเอาน้ำแบ่งไปกินนำกะได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงบ้านเฮาโอ้มันคือควันแท้น้อเห็นคักบ่น้อบาดนี้เนาะ มาเด้อจ้าเด้อมาแกงหน่อไม้ไปจังหัน วันพุธ ก็สิเป็นเวรของ บ้านเฮาก็เอิ้นเป็นคุ้มเนาะจ้ะเนาะ คุ้มหนึ่งก็มีสิบคนสิบห้าคนก็แล้วแต่ผู้ใดสิอั่น สะดวกสิจะไปเขาก็บ่ได้บังคับหรอกจ้ะแต่ว่าช่วงนี้เข้าพรรษา พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นก็สิ จำวัดหลายนะจ้ะนี่ก็สิเฮ็ดไปสองวัดเด้อจ้ะพี่น้องเทิงวัดป่าเทิงวัดบ้าน เฮ็ดไปสองวัดเลยแบ่งไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า วัดบ้านก็มีอยู่ประมาณหกเจ็ดองค์ วัดป่าหั้นเพิ่นก็มีอยู่สิบ สิบองค์จ้ะ นี่ลูกโดดพี่น้อง แกงหน่อไม้ มาเด้อมื้อนี้สิพาไปจังหัน เนาะจ้ะเนาะไปจังหันทุกวันพุธคือจังหันเวียนบ้าน เฮาของหนิงจ้ะทุกวันพุธเลยก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมันก็สิมีควันแหน่เล็กน้อยเด้อจ้ะเด้อก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ จั่งซี้ล่ะแกงหน่อไม้บ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดหลาย เพราะว่าพระเพิ่นก็ฉันคาบเดียวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดเผ็ดหลายเพิ่นก็ อย่างว่าล่ะ ก็เฮ็ดส่ำพอดีเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้เฮาก็ไปได้ไปหามา บ้านเฮา อันใดเฮาหาได้เฮาก็หา อันใดเฮาซื้อได้เฮาก็ จั่งซื้อจักมื้อสิพาถ่ายบรรยากาศแหน่บ่เห็น รอบๆไอ้บ้านไปเบิ่งต้นบักกอกกำลังเป็นหน่วยพี่น้องบักกอกตำบักหุ่ง ไปเบิ่งสระบัวเนาะจ้ะเนาะรอบๆสถานที่ ในหมู่บ้านนิ้งนี่ล่ะจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่น้ำออจอ คือจั่งหมกนี่ล่ะพี่น้องก็บ่ได้เชิงว่าสิแกงดอกแต่ว่า คันน้ำหลายมันก็ บ่นัวบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยเราก็สิได้เวลาใส่ ผักขะแยง ใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ กิจกรรมประจำวันตอนเช้าๆของหนิงถ้าเป็นวันพุธก็คือต้องมาเฮ็ดกับข้าวไปจังหันเนาะจ้ะถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซาน เฮ็ดงานอยู่บ้านจ้ะ มีธุระข้างนอกเราก็ไปเฮ็ดงานข้างนอกคิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามช่องหนิงอุบลคนสิรินธรจ้ะ เป็นช่องน้อยๆเป็นช่องหัดเฮ็ดใหม่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ ให้หนิงแหน่เด้อจ้ะเด้อหนิงอุบลคนสิรินธรจ้า คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ฮัก แพงกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้เราก็สิมาเอาผักอีตู่เนาะ โอ้บ่แม่นผักขะแยง ผักขะแยงเราก็ได้ล้างไว้ละพี่น้อง เราก็ได้ล้างไว้เดี๋ยวเราก็สิเอามาใส่เนาะจ้ะเนาะใส่แล้วเราก็สิปรุงลง นี่ล่ะ ครัวก็ครัวอินดี้ครัวบ้านๆนี่ล่ะพี่น้อง ครัวบ้านเฮาครัวอินดี้อีสานบ้านเฮา บ่ได้มีอิหยังดอกบ้านเฮาก็มีได้แค่นี้ล่ะจ้ะ บรรยากาศยามเช้าๆ กินข้าวกินน้ำหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ลงทุ่งลงท่า ผู้ใดมีหน้าที่อิหยังเฮาก็ไปกันเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดไร่มัน เฮ็ดข้าวเฮ็ด ทุกอย่างหั้นล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆเอามาฝากแกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่พี่น้องหม้อบักใหญ่กินบ่เบิดเด้อนี่ นี่ ใส่ผักอีตู่เข้าไปแล้ว ภาพอาจสิอันนี้แน่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าควันเพิ่นขึ้นเนาะ ขอโทษขออภัยนี่ผักอี ขะแยงเข้าไปละอ้ายควันขึ้นมาทางนี้ จ้ะ ลายตาซะละเนาะเอออย่าลายเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆเฮาจักหน่อยก็ตะเว็นขึ้นแล้วตะเว็นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย หอมบ่พี่น้อง หอมผักขะแยงห้วยห้วยใส่ กะแกงหน่อไม้บ้านเฮาสุดยอดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ แซ่บอีสานเลยแหละบ้านเฮา บรรยากาศยามเช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เช้าๆกำลังสิออกมาแล้ว จ้าเอ๋ กิมหันเอ้ย กิมหัน หัน สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ อีละกิมหัน กิมหันเอาบ่ขนม เอาขนมบ่ หืม จ้าเอ๋ ขี้ดื้อใหญ่พี่น้องเอ้ย หน้าบ้าน ผักเฮาก็ปลูกไว้กำลังนี่ล่ะ สิทำความสะอาดพวกนี้ก็สิปลูกผักปลูกดอกไม้ไว้กินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือดอกทองอุไร ทองอุไรนี่ ดาวเรืองเฮาก็ปลูกไว้ ปลูกไว้เวลาไปวัดไปวาพี่น้องเฮาพอได้ไปใส่แจกันนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ยามวันพระวันศีลเฮาก็ไปใส่บาตรเฮาก็เอา นี่ทองอุไรบ่ทันเป็นดอกพี่น้องเฮาก็ปลูกซื้อมาปลูกปีนี่ล่ะ บรรยากาศเช้าๆเนาะจ้ะเนาะอีสานบ้านเฮา พุ่นเล้าเขาก็บ่ทันแจ้งพุ่นตะเว็นกำลังสิขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมื้อสิพาย่างเลาะบ้านจ้ะ ไปเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่อีหยังแหน่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง รักสมรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ขอให้ปลอดภัยร่ำรวยเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเช้าๆเอาบรรยากาศแกงหน่อไม้หอมผักขะแยงมาฝากเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์ให้หนิงอุบลคนสิรินธรในเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย ฮักนะจุ๊บจุ๊บ